ทอดมันลุงหมู กิน กินทอด น่ากินจัง
ผัดสองไม้ค่ะ
ขายดิบขายดี
ดับแล้วค่ะหนึ่ง แต่ว่าที่สำคัญก็คือ เราเคยตกมาแล้วไง บอกว่าเราไม่มีอะไรขอหลบด้วยได้ไหมอ่ะ แต่ที่ตกมาก็คือหนูเขียนหมดเลย อีกสามคนเอง ขอบคุณนะคะ ทุกอย่างห้าบาทค่ะ ต้องขอโทษที่ให้รอนะคะ
ของเราสิบไม้นะ
ของลูกค้า กี่ไม้ ขอมาด้วยกันใช่ไหมคะ ลูกค้ารับกี่ไม้ดีคะ
สองไม้ครับ
ค่ะรอสักครู่นะคะ น้ำจิ้มราดหรือแยกคะ
ของพี่แยกนะ ด้วยกันนั่นแหละ ของคนนี้ ร้อยหนึ่งเป็นบอกเออของเราสิบไม้สิบกับสิบเอ็ดอ่ะ น่ากิน
สักครู่นะคะ แม่ค้า ลูกค้าท่านหลังรับกี่ไม้ดีคะสิบนะคะขอสักห้านาทีนะคะ